นะ เป็นเจ้าคณะภาค จะต้องมาดูแล ทั้งหมดอยู่แปดจังหวัด แต่ว่าช่วงโควิดก็เลย ไม่ได้มีโอกาสที่จะขึ้นมาเยี่ยมเยียน ก็เห็นว่าโควิดตอนนี้ซา ก็ขึ้นมาแต่ว่าไม่รู้ซาหรือเปล่าก็โอไมครอนมาอีกแล้ว นะครับ การที่ ขึ้นมา ดูความเป็นไปของพระภิกษุสามเณรในสังกัด มาดูสภาพวัด ก็เป็นวิธีการในการที่จะปกครองหมู่ใหญ่คณะใหญ่ ก็คงเสมือน ทางบ้านเมือง ก็จะ มีขั้นตอนในการที่จะบริหารจัดการ แต่รูปแบบของการปกครองของคณะสงฆ์แม้ว่าจะเรียนรูปแบบของการปกครอง แบบฆราวาสมาก็ตาม แต่สิ่งที่ มักจะปฏิบัติกันก็คือ เราจะใช้พระคุณ ในการที่จะปกครองมากกว่าพระเดช ดังนั้นการอยู่ร่วมกันของความเป็นสงฆ์ มีความสำคัญ ส่วนหนึ่งเวลาเราพูดถึงคำว่าสงฆ์ เราก็คงเข้าใจว่าเป็นพระภิกษุสงฆ์ แต่ว่าสงฆ์ก็คือคำว่าสังฆะ สังฆะคือคำว่าหมู่คณะ นั้นการอยู่ในสังคมนั้นหมู่คณะเป็นเรื่องที่สำคัญยิ่ง เวลาเราพูดถึงศาสนา โดยปกติคนมักจะเข้าใจว่ามันเป็น ความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลกับพระผู้เป็นเจ้าถ้าที่ศาสนาที่มี พระผู้เป็นเจ้าหรือศาสนาที่มีเทวดา เรื่องของสังฆะเป็นอีกเรื่องหนึ่งของความเป็นมนุษย์ความเป็นคนธรรมดา แต่ความเป็นศาสนานั้น <coughs> ก็คือ จะต้องติดต่อกับผู้มีอำนาจเหนือมนุษย์ก็คือเทวดาหรือว่าเป็นพระเจ้าก็แล้วแต่ โดยใช้ อาจจะเรียกว่านักบวช หรือว่าพระสงฆ์ทางศาสนาเป็น ตัวเชื่อมหรือว่าเป็นผู้สื่อ ดังนั้นในศาสนาอื่นๆนั้นที่มีพระเจ้านั้น พระสงฆ์จะมีบทบาทพิเศษ หรือว่า บาทหลวงจะเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่นักบวชของเขาจะมีบทบาทพิเศษก็คือ ผู้ที่เชื่อมต่อระหว่าง ผู้มีอำนาจชี้เป็นชี้ตาย เทวดาหรือพระผู้พระผู้เป็นเจ้ากับมวลมนุษย์ ก็คือเหมือนกับว่าเป็นบุรุษไปรษณีย์ เหมือนกับว่าเป็นผู้ที่ช่วยส่ง สารที่ญาติโยมต้องการอะไรก็จะส่งต่ออีกทีหนึ่ง แต่ในพระพุทธศาสนานั้น ความเป็นสงฆ์ความเป็นพระ ไม่ได้มีบทบาทตรงนั้น ความเป็นสงฆ์ ความเป็นสังฆะ ของพระสงฆ์นั้น ก็จะเป็นเขาเรียกว่าทำตัวเป็น role model เป็นต้นแบบของการอยู่ร่วมกันในสังคม เพราะว่า ความคิดหรือว่าความเชื่อ ที่ว่าพระพุทธเจ้าสูงส่ง หรือว่ามีสถานะเป็นพระผู้เป็นเจ้านั้นทางพุทธศาสนาไม่ได้ส่งเสริมความคิดอย่างนั้นความเชื่ออย่างนั้น พระพุทธศาสนาสอนเรื่องอัตตาหิอัตโนนาโถ โกหินาโถปโรเสีย ตนและเป็นที่พึ่งของตน นอกจากตนแล้วไม่มีที่พึ่งอื่น ก็คือแสดงเห็นว่าความเป็นพระผู้เป็นเจ้าไม่ได้อยู่ที่ข้างนอกมันอยู่ที่ตัวเราเอง เราเป็นใหญ่ในการที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่าง ทีนี้ เมื่อเราเป็นใหญ่ ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ เราจะมองตัวเราเอง ผิด ก็นึกนึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี้โลกของเรา มันก็กลายเป็นว่าพอเป็นตัวเราใหญ่ นะครับ มันก็เลยต้องมีที่นั่งที่ใหญ่กว่า มันก็จะมีบ้านที่ใหญ่กว่า มันก็มีอะไรต่ออะไรที่ใหญ่กว่าใหญ่กว่าใหญ่กว่าแต่ยิ่งตัวเราใหญ่เมื่อไหร่เราก็จะมีสิ่งที่มา ประกอบให้ตัวเราใหญ่มันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น เพราะฉะนั้นพระพุทธศาสนาหรือพระพุทธเจ้าถึงสอนว่า ใหญ่จริงหรือเปล่า